ห้า เรื่องราวของมาคัส แรชฟอร์ดที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ผีแดง Station สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณ โอ เอ็ม จี ฟัน ดอท เน็ต ที่มุมขวาบนเลยครับเรื่องที่หนึ่งนักเตะคนโปรดของมาคัส แรชฟอร์ดไม่ใช่เวย์น รูนี่ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่คือโรนัลโด อาร์ ไนน์ ทีมชาติบราซิลแรชฟอร์ดเคยกล่าวไว้ว่าผมเคยเห็นปรากฏการณ์ของโรนัลโด อาร์ ไนน์ ครั้งแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ดผมจำได้เสมอว่ามันเคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสาม เขาสามารถทำแฮตทริกได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดความสามารถของเขามันเกินจะบรรยายเขาทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบแชมเปี้ยนลีกในตอนนั้นแรชฟอร์ดได้กล่าวไว้ครับและหลังจากนั้นมามาคัส แรชฟอร์ดพยายามเลี้ยงบอลให้ได้เหมือน อาร์ ไนน์ และพยายามเลียนแบบตั้งแต่นั้นมาโรนัลโด อาร์ ไนน์ เคยมอบรองเท้าคู่พิเศษให้กับมาคัส แรชฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบหก และโรนัลโด อาร์ ไนน์ เคยกล่าวถึงแรชฟอร์ดไว้ว่าเขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยผมเห็นบางอย่างในตัวเขาแน่นอนว่าเขามีความกล้าหาญและเขารวดเร็วเขาเล่นกับบอลได้ดีมากเขาจะมีอนาคตที่น่าทึ่งเรื่องที่สองเขาเกือบจะได้เป็นนักเตะของคู่อริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อตอนที่มาคัส แรชฟอร์ดอายุเจ็ดขวบแมวมองของพรีเมียร์ลีกเจ็ดคนกำลังชื่นชมเจ้าหนูแรชฟอร์ดในตอนนั้นพวกแมวมองต่างเห็นพรสวรรค์ของเขาตั้งแต่เด็กเอเวอร์ตันลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดในวัยเจ็ดขวบและแรชฟอร์ดได้เคยมีโอกาสในตอนเด็กไปซ้อมที่สโมสรแมนซิตี้และแมนยูสลับกันไปมาก่อนที่เขาจะตัดสินใจเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมที่สามารถพัฒนาทักษะเฉพาะตัวของเด็กได้ดีซึ่งมันเหมาะกับแรชฟอร์ดอย่างมากเพราะเขาได้รับโอกาสให้เล่นกับลูกบอลตามที่เขาต้องการมากกว่าที่จะได้บอลแล้วส่งไปเรื่องที่สามมาคัส แรชฟอร์ดยังสามารถเล่นกีฬาคริกเก็ตได้อย่างยอดเยี่ยมจนถึงขั้นที่สามารถเป็นมืออาชีพได้เลยทีเดียวมันถึงขั้นที่ว่ามีจุดหนึ่งมาคัส แรชฟอร์ดต้องเลือกระหว่างคริกเก็ตและฟุตบอลและมันกลายเป็นเรื่องที่ดีที่มาคัส แรชฟอร์ดตัดสินใจเลือกกีฬาฟุตบอลในการเติบโตเรื่องที่สี่มาคัส แรชฟอร์ดสามารถเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างน่ามหัศจรรย์เขาเปิดตัวการเดบิวต์ในยูโรปาลีกโดยการทำสองประตูและนี่คือครั้งแรกที่เขาได้เล่นยูโรปาลีกและได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่เป็นครั้งแรกและเดบิวต์นัดแรกในพรีเมียร์ลีกเขาก็ทำได้อีกสองประตูมันทำให้เห็นตั้งแต่ตอนนั้นว่าเขามีความสามารถมากขนาดไหนและมันยังกลายเป็นสถิติที่น่าเหลือเชื่อแรชฟอร์ดกลายเป็นนักเตะคนเดียวที่สามารถลงเดบิวต์แล้วทำได้ถึงสามรายการตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนามและการที่เขาสามารถทำสองประตูได้ในยูโรปาลีกมันทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของสโมสรในยุโรปที่สามารถทำประตูในรายการยูโรปาลีกได้สำเร็จและก่อนหน้านั้นเจ้าของสถิติคือจอร์จเบสที่สำคัญตอนเขาขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เขายังไม่ได้รับการเซ็นสัญญามืออาชีพเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นเขาได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่ห้าร้อยปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเรื่องที่ห้ามาคัส แรชฟอร์ดอาจเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมแต่เขายังเป็นหมอนักเขียนและเป็นผู้ช่วยเหลือคนยากไร้และเด็กไร้บ้านสำหรับความพยายามของเขาในการช่วยเหลือเหล่าเด็กที่หิวโหยในเมืองแมนเชสเตอร์ทำให้เขาได้รับใบปริญญาเกียรติมศักดิ์ของมหาลัยแมนเชสเตอร์และเขายังได้รับโอกาสเข้าเฝ้าพระราชินีในงานวันเกิดเมื่อปี สองพั พันยี่สิบ แรชฟอร์ดเคยกล่าวไว้ว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติและถ่อมตนอย่างมาก มันน่าเหลือเชื่อมากในฐานะชายหนุ่มผิวสี ที่มีโอกาสเช่นนี้มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับตัวผมและครอบครัวของผมแรชฟอร์ดได้เคยกล่าวไว้แบบนี้ครับ และด้วยความดีทั้งในและนอกสนามของเขาทำให้เขาได้รับตำแหน่งด็อกเตอร์มาร์คัส แรชฟอร์ดมาครอง นี่คือ ห้า เรื่องราวของมาร์คัส แรชฟอร์ด เพื่อนๆคิดว่าเรื่องไหนน่าสนใจที่สุดครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ ขอบคุณครับ